สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับวิชาสังคมศึกษานะคะ ในวันนี้ครูจะพานักเรียนชั้นป .4 นะคะ มาเรียนรู้แต่ก่อนอื่นครูจะถามนักเรียนก่อนว่าคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ
เรื่องการใช้
เดี๋ยวครูจะถามว่าการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันของนักเรียนนักเรียนได้ตังค์มาโรงเรียนวันละกี่บาท
40
แล้วนักเรียน ค่ะนักเรียนนำเงินมาใช้ครูอยากรู้ว่าไหนมีใคร ในหนึ่งวันนักเรียนนำเงินมาใช้นักเรียนใช้หมดไหมคะ
ไม่หมด
ไม่หมดแล้วนักเรียนนำเงินไปทำอะไรเอ่ย
เก็บครับเก็บ
ไปออมน่ารักมากเลย นอกจากเอาไปออมนักเรียนทำอะไรได้อีก เพื่อนบอกว่าเก็บไว้ซื้อของวันต่อไปโอเคค่ะ ทีนี้นักเรียนมองไปที่ภาพนี้ ตอบคุณครูสิลูกว่า สิ่งที่นักเรียนเห็นคือภาพอะไรคะ
แป้งผักครับ
อะไรนะลูก แปลงผักสวนครัวปลูกไว้ทำอะไรคะนี่
กินค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
กินค่ะ
เพื่อนบอกว่ากินและขายปลูกไว้กินดีไหมคะปลูกผักกินเอง
ดีค่ะ
ดียังไงลูก
ช่วยลดการใช้จ่าย
เก่งมากเพื่อนบอกว่าช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็กินผักที่ปลูกเองปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัย เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มาที่ภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นว่าคิดว่าในภาพนี้มีภาพอะไรบ้างคะ
มี
ดูพร้อมกันก่อนมีคน
มีแปลงผัก
แปลงผัก มีน้องหมู
มีน้องวัว
น้องวัว มีบ้านนักเรียนคิดว่าภาพนี้มองดูรวมๆแล้ว น่าจะเรียกว่าอะไรคะภาพนี้ เก่งมากค่ะ ภาพนี้คือภาพเกษตรทฤษฎีใหม่ นึกถึงภาพนี้แล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนนึกถึงเรื่องอะไรที่เราจะเรียนกันวันนี้
เศรษฐกิจพอเพียง
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรไหนใครเคยได้ยินคำนี้ยกมือค่ะเศรษฐกิจพอเพียงคำนี้คุ้นไหมคะ
คุณ
คุ้นเราไปที่ไหนแล้วก็มักจะได้ยินเนาะ ตอนเข้าแถวตอนเช้าเก่งมากเลยเพื่อนบอกว่าเข้าแถวตอนเช้าก็ได้ยินที่มัธยมใช่ไหมพาเราท่องทุกเช้าเลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือไหนเราค่อยครูฟังที่พี่เขาท่องมายังไงนะ
สาม
นี่เราจะท่องทุกเช้าเลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือสามห่วงสองเงื่อนไขแต่ว่าเป็นไงคะเรารู้ความหมายที่แท้จริงไหม ไม่รู้เราก็ท่องตามพี่เขาไปใช่ไหมเดี๋ยววันนี้แหละคุณครูจะพานักเรียนมารู้เลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคืออะไรก่อนอื่นเดี๋ยวขอถามนักเรียนก่อนแล้วกันเนาะตามความคิดของนักเรียนนักเรียนตอบได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่าจะผิดว่านักเรียนคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
การใช้อย่างประหยัดพอเพียง
เพื่อนบอกว่าการปลูกพืชผักกินเองการอะไรนะลูก เมื่อกี้หนูตอบอะไรนะคะ
ขวัญ
เมื่อกี้ของขวัญตอบว่าไงนะลูก
อยู่แบบประหยัดพอเพียง
เพื่อนบอกว่าอยู่อย่างประหยัดพอเพียงแล้วเมื่อกี้อีกหลักการเศรษฐกิจพอเพียงที่หนูท่องตอนหน้าเสาธงหนูท่องไว้ของการเรียนรู้ของเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมีกี่ข้อคะ
สามข้อ
มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง
อธิบายความหมายและหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงได้
ข้อสองค่ะ
วิเคราะห์การนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
ข้อสามค่ะ
ตระหนักและเห็นความสำคัญของการนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างโฆษณาที่นำเสนอเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนักเรียนตั้งใจดูแล้วลูกเดี๋ยวคุณครูจะถาม
นายแดงและนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดีนายแดงก็ปลูกอ้อยปลูกทั้งไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่นี้ ที่เหลือปลูกลำไยกล้วยข้าวโพดขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสมุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้น นายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขาย ได้เงิน ไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลงเป็นพิษ นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปลอดภัย นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพร วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตกนายแดงกลุ้ม นายเขียวไม่กลุ้ม เพราะถึงอ้อยราคาตก นายเขียวทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว
เมื่อกี้นักเรียนบอกครูซิมีใครสองคนนะ นายเขียวกับนายแดงทำอะไรคะ ปลูกผักปลูกเหมือนกันไหม
ไม่
แล้วยังไงคะนายเขียวทำยังไงลูก
นายเขียวปลูกผักหลายอย่าง
นายเขียวปลูกผักเป็นไงคะหลากหลายชนิดใช่ไหมไม่ได้ปลูกอย่างเดียว แต่นายแดงปลูกอะไรลูก ปลูกอ้อยอย่างเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นลูก วันนั้นปีนั้นเกิดเศรษฐกิจตกต่ำมากเป็นไงอ้อยเป็นไงลูก
ตกต่ำ
ล้นตลาดขายไม่ออกเป็นไงนายแดงเป็นยังไงลูก
กุ้ม
กุ้มเครียดต้องไป ป่วยพอป่วยแล้วไปไหนนายแดงป่วยแล้วไปไหน ป่วยก็ไปโรงพยาบาลแต่นายเขียวเวลาเขาป่วยเขาไปไหนลูก เขาไปเก็บสมุนไพรในสวนเขาเป็นไงคะกินรักษาตัวใช่ไหมคะ อ่ะแล้วมีอย่างหนึ่ง
พอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง คือหลักคิดที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ตั้งแต่การทำงาน ไปจนถึงการบริหารประเทศทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข เศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย3คุณลักษณะ คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล
ความมีเหตุผล ความมีความคิดที่ดีในตัวเอง
เก่งมากค่ะ อันนี้คือรวมกันเราเรียกว่า3นะคะเขียนข้อคิดที่ได้จากการดูวิดีทัศน์เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ตามความเข้าใจของนักเรียนนักเรียนคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ขอแค่คนละหนึ่งข้อค่ะ ใครเขียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ นำกระดาษโน้ตนะคะ มาติดไว้ที่หน้าห้องว่านักเรียนแต่ละคนมีความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงว่าอย่างไรบ้างใครเสร็จแล้วเดินมาได้เลยค่ะ ใครเสร็จแล้วเดิน ครูจะขอตัวแทนนะคะ กลุ่มนะคะ กลุ่มละหนึ่งคนนะคะ ออกมาหาครูเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ เลือก ในมือของคุณครูนะคะ เป็น mind mapping นะคะ สรุปความรู้นะคะว่านักเรียนจะนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิต เดี๋ยวมาดูกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มนี้นะคะเขาจะนำเสนอเรื่องการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในชีวิตประจำวันเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องการแต่งกายมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ
ไม่ซื้อเสื้อผ้าเยอะเกินไป ใช้ผ้ามาสร้างเป็นเสื้อ ซื้อเสื้อผ้าที่ราคาถูก เย็บเสื้อผ้าเอง ซื้อเสื้อผ้าที่จำเป็น ส่ ต่อเสื้อผ้าจากที่สูงลงค่ะ
เก่งไหมคะ เอาปรบมือให้เพื่อนค่ะ เชิญนั่งค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ นักเรียนเสียงดังฟังชัดนะลูก เดี๋ยวเพื่อนข้างหลังไม่ได้ยินนะลูก ตั้งใจฟังกลุ่มที่สอง ยกขึ้นให้เพื่อนเห็นด้วยลูก กลุ่มที่สองเขาจะพูดในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องการกินอาหาร เริ่มเลยค่ะ
กินอาหารให้พอเพียง กินของมีประโยชน์
ได้ยินเพื่อนพูดไหมคะ เรื่องการกินอาหารเขาบอกกินให้มีประโยชน์ กินอาหารให้พอเพียง ตักข้าวให้พอกิน ห้ามกินทิ้งกินขว้าง ปลูกผักกินเอง ปรบมือให้เพื่อนค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สามค่ะ
ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน เรื่องการใช้จ่ายเงิน หนึ่ง ประหยัด สอง อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือย สาม เก็บเงินหยอดกระปุก สี่ ใช้เงินอย่างระมัดระวัง ห้า ใช้เงินเฉพาะที่จำเป็น หก ช่วยพ่อแม่หาเงิน
เก่งมากค่ะ ปรบมือให้เพื่อนค่ะ กิจกรรมนะคะ ตอบดีมีรางวัลนะคะ เดี๋ยวครูจะถามคำถามสั้นๆ ใครตอบได้ยกมือนะคะ ครูจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ อยากได้ไหมคะ อยากได้ค่ะ คำถามที่หนึ่ง เศรษฐกิจพอเพียงตามความเข้าใจของนักเรียนคืออะไร ยังไม่ได้นับเลย หนึ่ง สอง สามค่ะ ของขวัญค่ะ
ประมาณว่าแบบสามห่วงของเงื่อนไข
สามห่วงมีอะไรบ้างคะ
มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีคุณครูที่ดีตัวเองค่ะ แล้วเงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ คำถามที่สอง อยากทราบว่า คำถามที่สองนะคะ ครูอยากทราบว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไข สองเงื่อนไข เงื่อนไขในเรื่องคุณธรรม มีอะไรบ้าง พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ชมพู่ค่ะ
ประ หยัดรู้จักแบ่งปัน มีสติปัญญาที่ดีค่ะ
เก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ คำถามที่สาม นักเรียนจะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง ตอบสั้นๆเลยนักเรียนจะเอาไปใช้อย่างไรบ้าง หนึ่ง สอง สามค่ะ อ่ะเบสค่ะ เพื่อนบอกว่าเอาไปใช้ในการออมเงินถูกต้องไหมคะ ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ สามห่วงสองเงื่อนไขสามห่วงมีอะไรบ้าง
ความพอประมาณ
ประมาณ
ความมีเหตุผล
ความมีเหตุผล
ภูมิคุ้มกันในตัวเอง
สองเงื่อนไขมีอะไรบ้างคะ
เงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรม
เงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้คืออะไรนะลูก มีความ รอบรู้
รอบคอบ
รอบรู้รอบคอบใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทส่วนเงื่อนไขคุณธรรมมีอะไรบ้างนะลูก
ซื่อสัตย์
แจกเพื่อนเลยค่ะคนละหนึ่งแผ่น ทำเป็นการบ้านแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคาบหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู